เจ้าสิเอาหยังไปขายบ่มื้ออื่น เฮาลงทุนนำได้บ่
ฮะ
เฮาลงทุนนำเจ้าได้บ่
ลงได้แหละ
เนาะ เออเออ
เจ้าก็ซื้อผักบัวไปขาย
เออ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 เฮาสิลงทุนนำเจ้าเด้อ ปลาโธ่ปลามาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีไอ้
สบายดี
บ่
ปลาคือได้ปลางามเด้อฮะ
บ่อยากป่าบ่
คือส่งปูดออกเนาะบัดมื้ออื่นนี่เฮาสิเอาผัก ไปขายอยู่กะบูดเฮาสิลงทุนนำน้องน้องดวงปี เด้อ ส่ำเจ้าเฮาลงทุนนำเฮาเด้อ ฝน
ฮะ
ตกลงสิเอาหยังไปขาย เอาลงทุนลงทุน
เนี่ยอะไรก็เจ้า บ่อยากมีนะ
เนี่ยอะไรเขายังบ่อยากมี ยางล้อรถเถอะนะเฮาว่าบ่มีขายดอกอยู่ฮะสบายดี น้องมุกดาเด้อครับเด้อ เรากำลังหามาแต่เวียกเราแล้วเวียกเมื่อกี้นี่บ่
แม่น
แล้วแล้วแล้วล่ะบ่บัดนี้ฮะ
ยังยังเข้าไปเช็คเอาท์อีก
เช็คเอาท์อีกโอ้แต่แม่นเช็คหลายรอบเนาะแซ่บบ่ โอ้ยเป็นจังใดเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เป็นจังใดเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาโอ้คัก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 เป็นจังไดสิล่ำอยู่บ่ ลำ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  บ่ได้ขายของ โอ้ยแม่ค้าตลาดหลักสองพี่น้องอีก ขายดีมาเมื่อกี้ยังเต็มอยู่ครับเบิดเลย มาฮอดตลาดหลักสองครับพี่น้อง ดวงปีกับ รัตนาหรือว่าน้องฝนครับถอดแมสถอดแมส พอเมื่อสมัยแล้วมันฮ้อนหูดัง แต่ว่าดีครับถ้าใส่แมสได้ก็ดีนะครับมันจังปลอดภัย ไปทางไหน
หาเราทางนั้นเหรอวะ
เออ หาน้องเทพก่อน นี่พี่น้อง พาสองสาวมาอย่างเลาะตลาดมือ เสียเป็นซื้อเอาเครื่องเมื่ออยู่ เจ้าสิเอาหยังไปขายบ่มื้ออื่น เฮาลงทุนนำได้บ่
ฮะ
เฮาลงทุนนำเจ้าได้บ่
ลงได้แหละ
เนาะเออเออเออ
เจ้าก็ซื้อผักบัวไปขาย
เออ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 เฮาสิลงทุนนำเจ้าเด้อ พี่น้อง
เนาะ
เดี๋ยวลุงปีเตอร์สิลงทุนกับ ดวงปี
ขายแล้วแล้วเขาก็
เออซื้อเครื่องไปขายพี่น้องขายอยู่ตลาด ขายอยู่ตลาดกะบูด ซื้อเครื่องไปขายตลาดกะบูด แม่นแล้วแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เราเป็นต้องเป็นนักลงทุน ต้องเป็นนักธุรกิจพี่น้องเลย โอ้งาม งามขนาดเลย ไปไป เดี๋ยวเราจะเป็นนักลงทุนกันนะครับวันนี้ เราจะเอาเครื่องเอาของไปขายครับ ขายครับ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
อาจารย์มากินน้ำแห้งแซ่บ
อุ้ย เดี๋ยวเขามาเด้อ ไปไปย่างก่อน เออทีมงานเป็ดไก่เขาไปใส่วะ บ่เห็นเลย ทีมงานเป็ดไก่ลุงปีเตอร์จักไปใส่ สีฮอดล่ะพี่น้อง ใกล้สีฮอดละ นี่ฮ้านข้าว ฮ้านข้าวปุ้นอันนี้พี่น้อง ฮ้านข้าวปุ้นกับฮ้านอั่นส้มผักเรากินของแม่เฒ่าเรา แซ่บแซ่บ อื้อ ๆ ป๊าดโธ่ ปลามาแล้วพี่น้องเอ้ย
อู้สบายดีไอ้
สบายดี
บ่บ่อยากป่าบ่ไอ้
ป๊าคือได้ปลางามแท้ ฮะ
บ่อยากป่าบ่
เฮ้อ คือส่งปูดออกเนาะบาดนี้
ปลาไหม้ปลาสดได้ไอ้เอ้ยเอาขึ้นมาจากน้ำของนะไอ้
เป็นจั่งใด คือสิส่งปูดออกมาแรงแท้ ฮอดแล้วฮอดแล้ว สองสาวพาสองสาวมาลงทุน เราสิซื้อเครื่องไปขายนำกันกับดวงปี
แม่น
เห็นบ่ผู้สาวอ้ายหั้น
เห็นนั่นแหละ
เห็นยัง เป็นจั่งใด
งาม
ฮะ
งาม
อีหลีบ่
ยอมรับเลยว่างามอีหลี
ยอมรับเลยว่างามอีหลี นี่ๆๆครับนี่ งามอีหลีพี่น้อง
พักน้ำพานเราแล้วจังได้มาพอเรา
เวลาเรายิ้มให้งามฮะ
ยามยิ้มยังงามบ่
เรายิ้มงามจ้ะ
งามอีหลีบ่
เอองามมาแล้ว
งามหั้นแหล้วเลาว่ะ
ไม่เท่าเราเขากับมูเลยนะ
เอ้า แม่เฒ่าเลาพู้นวะ
ไม่เท่านะแม่ของเรา
แม่ของเลาเนาะ โอ้ แม่เฒ่าเจ้าว่าซั้น <laughs> ได้การได้การได้การ เอาเดี๋ยวเราสิซื้อผักกับน้องเทพนี่แหละ ไปขายอยู่ตลาดกะบูดมื้ออื่น เออ เราสิเอาผักไปขายอยู่กะบูด มื้ออื่นนี้เราสิเอาผักไปขายอยู่กะบูด เราสิลงทุนนำน้องน้องดวงปี เด้อ ส่ำเจ้าเราลงทุนนำเราเด้อ นี่พี่น้องมาแล้วเด้อครับ ตลาดหลักสอง เดี๋ยวสิพาย่างตลาดหลักสองครับ แล้วก็หาซื้อเอาเครื่องนะครับ เพื่อสิเอาไปขายตลาดกะบูดมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวเราสิออกไปขายของอยู่ตลาดกะบูดมื้ออื่นนี่แหละ เราสิซื้อเอาผักของน้องเทพนี่แหละไปขาย เฮ้ย ดวงปีกับนางฝน มาฮอดผัดไปลมนำแม่เฒ่าเราเสยเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ ฝน
ฮะ
ตกลงสิเอาหยังไปขาย
จักเลยเอาหยัง
เอาลงทุนลงทุน
เอาหยัง
เอาเลือกเลือกเลือก เอาแนวสิเอาเมือขายมื้ออื่นฮะ
เนี่ยอะไรก็เจ้าอันบ่อยากมีหั้นนะ
แนวใดเขาเจ้าบ่อยากมี ยางล้อรถหั้นแหละ เราว่าบ่มีขายดอกอยู่หั้น
อลี
เนาะ ยางล้อรถเท่านั้นแหละเว้ย บ่มีขายแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ เราต้องซื้ออันแนวที่บ่มีแล้วก็เขาต้องการนำเดะ เออ เอานี่เด้นี่ เอาเห็ดดอกเห็ดเข็มทองนี่ไปขาย เป็นตาได้ขายบ่ เห็ดเข็ม เห็ด เห็ดเข็มทอง
ก็ได้ขายเคยขายคือ
ที่รัก อันนี้น้องอันนั้นเด้อ น้องฝนเด้อนี่เด้อ อันนี้น้องฝน อืม อันนี้น้องดวงปี นางเอกช่องเรา
เฮาเฮารู้จักเราได้
อืม รู้จักบ่ เออ ว่าจั่งใดจ๊ะ โอ้ยเนาะ เออ เอาได้แหมเลือกได้แหม มื้ออื่นเราสิขายหยัง ฮ้วย ให้มันได้กำไรเดะ บ่แม่นขาดลุบทุนเดะ
ขายเล่ไปเลย
ว้าย ขายเร่โลดแหล้วเพิ่นว่า เอาดวงปีเราสิเอาหยังไปขาย ปกติเจ้าขายหยัง
เขาขายแต่ผักแบบอันนั้น
ผักหอมนี่บ่ เป็นตาได้ขายบ่แบบนี้
เอาผักหยัง ได้ขายอยู่ เอาผักบัวน่ะ
ฮะ ผักบัว
อยู่บนเหล่าใกล้เดียว แม่น มื้อก็จะเปิดตลาด
ดวงปี แซ่บบ่ โบ้ย ฮ่าฮ่า อิ๊ว เออ ลำใส่ลุงปีเตอร์เลยครับพี่น้อง อันนี้ปลางามๆปลาฮ้องปลาหยังอันนี้ ปลาหยัง ปลาปาก อืม ฮะ ปลาตาย โอ้ปลาตายแม่นความเรา เออแม่นความเราปลาตาย เดี๋ยวจักหน่อยเราสิย่างไปตลาดทางนี้จักหน่อยพี่น้องไปเบิ่งตลาดธรรมชาติตลาดของกินธรรมชาติเดี๋ยวเราลมกับน้องดวงปีให้แล้วก่อนพี่น้อง เจ้าต้องเรียนรู้เป็นแม่ค้าคือเลาได เออ เจ้าแม่ค้ากะบูดเลาเป็นแม่ค้าหลักสอง เราต้องเรียนรู้เลาเลาเก่งนะอีนายนี่ฮะ โอ้มื้อแลงเลาสิย่ำคอเรามื้อแลง เอาเลยเอาเลยเรารับให้ก็ได้มาเงินบาทอะอยู่ไส
ซื้อบักเพชรกันเด้อจังไหนอ่ะ
อืมเงินบาทบ่มีใบละแสนได้ หายากได้เงินบาทบ่มีใบแสนได้เงินบาทนะ
เอาหมกแตงเนาะ เอาหมกแตง
เอาหยัง
เอาหมกแตง
บักแตงเอาเลือก เลือกเอาหน่วยงามๆ เอื้อยคนงามขอบใจหลายๆเด้อ เอ้าเจ้าก็งามอีหลีเนาะ แฟนเรายังงามบ่สู้เจ้าเลย อืมโอ้ยพู้นน่ะแฮ่งงามบัดนี้แฮ่งซื้อหลายแฮ่งงามเด้อเด้อ <laughs> พู้นแม่เฒ่าข้อยไปเฮ็ดเปิงเซิงอยู่บัดนี้นี่ อืมจัดไปครับพี่น้อง ลุงปีเตอร์จะทำธุรกิจนะครับ ร่วมกับน้องดวงปีและน้องฝนนะครับนี่ โดยการเอาบักแตงไปขายตลาดกระบูดนะครับพรุ่งนี้ ติดตามกันด้วยนะครับ คลิปตลาดกระบูดนะครับ ว่าเราจะทำกำไรได้มากหรือน้อยนะครับ หรือจะหลุบทุนนะครับ ก็อยู่ที่สองนางนี่แหละครับ พี่น้องป้องปายเอ้ย ส่วนโปรโมเตอร์ใหญ่นะครับนี่ครับเถ้าแก่ใหญ่คนนี้นะครับ ผู้ลงทุนนะครับ คนนี้ <laughs> ตายกูตายแล้ววะ ลุกคักๆ สองสาวนี่เอาไปขายครับกำลังเลือกบักแตงอยู่ครับพี่น้องเอาบักแตงไปขาย งามว่าซั่นดวงปีว่ะ
งามเด้
ดวงปีขนาดไปยิงนำกันได้นี่ยังว่างาม
เบิ่งเด้อ เบิ่ง ถ้าเรายิ้ม
ฮะ
หนึ่งถ้าเรายิ้มเด้อดี
เจ้าอย่าไปย่องไอ้เรายิ้มนะ เราจะบ่ได้ขายผักกันนะ
เออแล้วสิไปขายผักเลือกเอาตัวข้างหน้านี่ข้างนี้ก็ได้นี่
น้องเทพกำลังจัดเครื่องจัดของให้ เพื่อสิให้ดวงปี กับฝนคนโก้นะครับ เอาผักเอาแนวอยู่แนวกินไปขายมื้ออื่นนะครับพี่น้อง
ยังมันบ่ได้ขายเลย
ลงทุนโดยลุงปีเตอร์ ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ครับ เข้ามาคอมเมนต์ ในคลิปตลาดกระบูดนี่นำด้วยครับเด้อแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปตลาดหลักสองนะครับ เยี่ยม น้องเทพ คนสวยนะครับ โดยมีน้องดวงปีและก็น้องฝน มาร่วมตลาดนำครับมื้อนี้ นี่ครับสองสาวเลือกผักไปขายตลาดกะบูด ส่วนแม่เฒ่าสับปลาบึ้มๆอยู่ครับผม มาทานครับ มาคลิปนี้ คนงามล้นล้นล้นเฟรมเลยครับพี่น้องคลิปนี้ คลิปนี้คนงามล้นเฟรมครับ แจ๋ว ออกมาทางข้างครับจักหน่อยครับพี่น้องก็มีบักกล้วยมีผักของคุณยาย หรือว่าแม่เฒ่าที่เขาจะฮ้องกันนั่นล่ะนะครับเอามาขาย ส่วนทางนี้ก็สิเป็นตลาดชุมชน นะครับเป็นตลาดชุมชนหรือว่าตลาดชนบท ของกินลาวอืมหอยเด้อหอยเด้อ อันนี้เป็นของกินชนบทเป็นของกินมาจากพื้นบ้านเราเลยครับพี่น้องครับมีทั้งไข่มดแดงมีทั้งเทามีทั้งปลาดุก มีทั้งปลาข่อนั่งเฮ็ดจอกอยิ้มเป้ยๆคือกันกับย่างลงทุ่ง <laughs> โอ้ยเศร้าบ่ยิ้มแล้วนะเสร็จแล้ววะ อืม
ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่ครับอันนี้ครับยังอยู่สามตัว อืมมีเผือกมีมันมีบักหอยปลาค่อคือกัน อืมทางคุณก็เลือกปลาค่ออยู่ เลือกปลาดุกโอ้โฮปลามันอยากกินเทาแหมโอ้โฮ อ๋อ พู้นคันลุงปีเตอร์ไปไสนี่ปลาค่อต้องเต้นใส่โลดครับจักมันเป็นหยัง บ่เข้าใจคือกัน อืมปลาค่อมันอยากกินไข่มดแดงครับพี่น้อง <laughs> เออตลาด ตลาดอันนี้ตลาดธรรมชาติครับพี่น้องครับตลาดธรรมชาติตลาดของป่าของนาเออของแซ่บของนัวครับพี่น้อง นี่ ของกินธรรมชาติเด้อครับเด้อ โซนทางนี้ครับเดี๋ยวสิไปเลาะอีกทางหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวสิไปเลาะเฮ้อบัดนี้ มาแล้วนางเอกเฮามาครบก่อนแล้วนะครับมาครบคนละ นางเอกช่องลุงปีเตอร์ลุงแม็กบ่าวนาย เออบ่าวนายบ่ได้มาเนาะมื้อนี้สบายดี
โดยสบาย
เอาลงก่อนเอาลงก่อนอันอัดหน้า
อยู่จ้อย ผู้บ่าวเจ้าเมื่อกี้นี่อยู่ทาด
เห็นอยู่ธาตุพู้นบ่
แม่นละ
โอ้โหเจ้านี่มาไว พุ่นน่ะบ๊าย นำมาฮอดพี่อีก
นำ
สบายดี
โดยสบาย
น้องมุกดาเด้อครับเด้อ เรากำลังหามาแต่เวียกเราแล้วเวียกเมื่อกี้นี่บ่
แม่น
แล้วแล้วแล้วล่ะบ่บัดนี้ฮะ
ยัง ยังเข้าไปเช็กเอาต์อีก
เช็กเอาต์อีกโอ้จะแม่นเช็กหลายรอบเนาะ
แม่น
คิดฮอดเด้อ เอฟ ซี ฝากความคิดฮอดมาเด้อ
โดย คิดฮอดคือกันเด้
เออ เอฟซี ฮอดคิดฮอดน้องมุกดาละแฮงแฮงว่าซั่น
อ
บ่ได้เห็นแต่เหิงล่ะมื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวนำกันเนาะ เทื่อหน้าเด้อ เทื่อหน้าเดี๋ยวนัดมื้อน้องมุกดาหยุดงานเนาะจั่งมาพ้อกันเนาะ
โดย
โดยขอบใจเด้อ นี่ หมูดาคนสวย น้องฝนคนงาม ดวงปีคนเท่ จักคือสัง ดวงปีเฮา โอ้ย เออ ได้แล้วบ่เครื่องเฮาครบยัง เอาอีก พอละ
เอาอีก
เอาให้มันขายได้ได้มื้ออื่นนี่ให้มันได้หลายๆน่ะนะ ปันกำไรกันแหละให้มันรวยเลยน่ะนะมื้ออื่นนี่ เฮาสิเฮาสิขายแข่งกับผู้สาวเฮานี่ เออ เออ บ่แม่นแข่งบ่แม่นแข่งเฮาสิเอาของผู้สาวเฮาไปขายให้มันช่วยกัน ทางนี้ก็ได้ทางพุ่นก็ได้ เออ พี่น้องพี่น้องเชียร์นี่เด้อครับเด้อเชียร์ลุงปีเตอร์เชียร์น้องฝนเชียร์น้องดวงปีนี่นะครับว่าสิขายดีหรือบ่นะครับ
มีฮะ
เอ้ยชอบหมดแล้วไปแล้วเธอก็ออกไปเลยใส่ตู้เย็นไว้ตึงสว่างก็เอาไปได้
เนาะอยากย้อนเวลาเลยเนาะ
เอ้า ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่อยากย้อนเวลาเด้ว่าซั่นดวงปีว่าเออได้แล้วพี่น้องเครื่องสิเอาไปขายมื้ออื่นนี่บักแตง
ได้แล้ว อื้อเลยหนักขนาดเลย
ดีแต่บ่มีบักอึเนาะ <laughs> คันมีบักอึตายน้องข้อยสิเอาเมือได้ใด
จังหมัด เอามาอีกห้ามัด
เอามาอีกห้ามัดว่าซั่นได้ผักหอมไปขายอีกครับพี่น้อง นอกจากบักแตงแล้วก็มีผักหอม
ละล้าน
มื้ออื่นนี่เราสิเอาไปขายอยู่ตลาด
ละล้าน
ตลาดตลาดกะบูดเนาะบักแตง
หมดแรง
ผักหอมพี่น้องน้องฝนน่ะเป็นคนขายครับน้องดวงปี แต่น้องฝนอาจสิบ่ได้อยู่ขายมั้งหรืออยู่อยู่บ่
เนาะ
แล้วก็มีหยังอีก อันนี้เด้แม่นอยู่บ่
แม่น
บักเลน
เล่นนะ
บักเลน บักเขือเทศนะครับ บักเลน แล้วก็บักนาวครับเอาไปขาย พวกนี้เด้บ่มีบ่บ่ได้เอาไปขายบ่เขาบ่เอาติบ้านนอกเขาบ่กิน อืม
กินบ่เป็นกันเนาะ
จักเขาสิไปเฮ็ดหยังติ
มะเขือดิ
เออบักเขือนี่นี่
ดิมะเขือนะ
นี่บักเขือนี่เขามีอยู่บ่เขาปลูกอยู่บ่
มีมีหลายอยู่มือเกลือ
อยู่สวน ก็เจ้าปลูกเป็นพามอยู่
เป็นพามเลยบ่โอ้ปลูกเป็นพามเลยได้พี่น้องเอ้ยเออเฮาอย่าพาเอาไปเด้อเฮาฝากไว้ก่อนเด้อเพราะเฮาสิไปตลาดทางพุ่นอยู่เด้เออเฮาต้องเฮาต้องเมือทางพุ่นเนาะถือไปนำ
อยู่คืออยู่ในท่าเด้อ
ฮะสิไปไส
ขึ้นไปเช็คเอาท์บนเด้อ
เออไปไปไปฟ้าวไปเดี๋ยวเขาสิไล่ออก ไปละไปเช็กเอาท์ละพี่น้องเอ้ยอืมไปเช็กเอาท์แล้วน้องน้องฝนไปเช็กเอาท์เดี๋ยวเขาสิไล่ออกคันไล่ออกก็สิให้มาขายเครื่อง
เนาะ
โดยเป็นเป็นอ่าเขาฮ้องว่าเป็นแม่ค้าย่อยจากน้องเทพนี่แหละ ให้น้องเทพเป็นแม่ค้าส่ง เออ แล้วก็ ทีมงานกระบูดเป็นแม่ค้าย่อย เนาะเออเฮาสิเป็นนักลงทุนเด้อเฮาสิไปหาเงินมาลงทุนก่อน รับประกันเลยว่าเราต้องรวยนำกันพวกเราทีมงานเครือข่าย <laughs> โอ้ พี่น้องทางพุ่นม่วนแบบบ่มีหยังเลยครับบ่มีเหตุมีผลครับพี่น้องเอ้ยม่วนแบบบ่มีเหตุผลครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง เออ เคยลาวหรือว่าเบียร์ลาวครับ สามารถเฮ็ดให้คนแอวอ่อนได้ แล้วก็ม่วนแบบบ่มีเหตุผลครับพี่น้องนะเป็นจั่งใดเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เป็นจั่งใดเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา โอ้คักๆๆๆอ้ายเพิ่นอยากอายเพิ่นอยากอายย้อนหลัง อุ้ยขายดียังไงครับพี่น้องเอ้ยจักเสียว่าจังใดครับขายดีคักพุ่นน่ะส่วนซานส่วนซานแม่เฒ่ากับพ่อแม่เฒ่ามอกหัวกับพ่อมอกพี่น้องเอ้ยปะโลงโปงเปงจวดจ้าดจวดจ้าดพุ่นน่ะคนซื้อก็ได้โอ้ยพุ่นน่ะม่วนกรุบพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะคัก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 ขายดีพี่น้องเอ้ยขายดีคักเด้ออืมแฮงผู้สาวมาซื้อแฮงคักพี่น้องเอ้ยพวกเอาซอยกันซื้อซอยกันอุดหนุนครับพี่น้องตลาดหลักสองนะครับเด้อมาโลดครับเปิดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำแปดโมงกลางคืนพุ่นล่ะจึงสิเมื่อว่าซั่นอืมบ่ได้เมื่อง่ายดอกว่าซั่นมาโลดพู้นทางพุ่นก็สิเบิดละปลาเราขายดีขนาดได้ปลาเราก็ได้ใกล้สิเบิดละปลาไม่เท่ากับเบิดละว้ายเกลี้ยงมิลลินครับพี่น้องครับยังแต่กะละมังพอได้จะได้ออกซิเจนมาเอาเด้อครับเด้อ <laughs> แม่เฒ่าขายดีครับเพราะหยังครับคั่วให้พอเดี๋ยว
เจ้า
อืมตกแลงมาเนี่ยยันคั่วขาพ่อเฒ่าอยู่กัวสวย
แต่บ่คั่วกันยังบ่เท่ายังย่างขาไป
<laughs> ขนาดบ่คั่วเนาะอืมตกกลางคืนมาก็สิบ่เซาหน้าเซาหลังพุ่นบ่คั่วปลาหลายนางเทพก็คือกันตกกลางคืนมาก็สิหยางแข้งหยางขาไปมัดหันมัดนี่แหล้วมัดเบิดมือเด้ซะอืมสิว่าแนวใดนะครับทางพี่ผู้สาวซื้อขนมครับพี่น้องซื้อขนมไปย่ำเล่นสบายดีอุ้ยมางามคักเนาะซื้อขนมไปย่ำเล่นพี่น้องนี่คือบรรยากาศตลาดหลักสองทางหลังเลยครับเด้อทางหลังเดี๋ยวเราสิไปอีกมุมหนึ่งครับจักหน่อยซะก่อนครับซื้อเครื่องซื้อของให้มันแล้วซะก่อนโอ้ยผู้บ่าวมาซื้อตะไคร้ครับกำหนึ่งบอกเล่าว่าคันเรากำได้ส่ำใดก็เอาไปโลดนะครับจ่ายแค่ห้าพันกีบเราบ่เอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่จำเป็นต้องใช้คนลาวน่ารักขนาด
หัวกระต่ายกูมาจะใส่
อะหยังแม่ผักนี่บ่
คือฟักหอม
ผักหอมเอาหยังอีกห้าพันแม่
มะกอกสามเลยสอง
มะกอกสามหน่วยสองพี่น้องมีแต่ผู้งามๆเด้อครับเด้อเป็นญ้อนคนขายงามครับก็เลยดึงดูดเอาคนซื้องามๆมามาซื้อครับพี่น้อง
พันเจ็ดพัน
ปลาทางคนสิหมดแล้วเด้อปลาทางพู้น
อ่ะ
เป็นจั่งใดสิลำอยู่บ่ใส่ลำลำบ่ดูบ่ได้ขายละของนะเอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยแม่ค้าตลาดหลักสองพี่น้องเอ้ยขายดีมาเมื่อกี้ยังเต็มอยู่ครับเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเบิดเลยเบิดเบิดอีหลีพี่น้องมาบ่ทันดอกนะครับ
เออ
เอาเต้นเต้นเต้นเราบ่เต้นสักพักเอาไหมโอ้ยคนน่ะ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 เบิ่งแอวแล้ว <laughs> โอ้ยเป็นคักเต้นเลยแม่เราเสร็จแล้ววะโอ้ยคนน่ะ จัดไปไอ้คนหล่อจัดไปเลยไอ้คนหล่อคนหล่อคนหล่อ นอกจากหล่อแล้วเงินยังหลายอีกนี่
กดให้เต็มกระเป๋าหมด
นี่นี
โอ้ ยขอบใจ่เด้อ
บุ้ยบุ้ยบุ้ยตีก้นตีดากเราอีก แม่ค้าข่อยว่าจะแม่นคักเด้อ อืม
ตายแล้ว
ตาย หัวจนไห้อันนี้ก็ได้ สองพ่วงสองพ่วงสองพ่วง
สองพวงเศร้าห้าพันกีบนี่คิดไหมไหม
โอ้ขายเก่งขนาด ไปไหนดวงปีเฮาสิเฮ็ดเป็นคือเขาบ่
เนาะ
เออ
เราก็ต้องขายวันนี้มาแจ้งที่ได้ขายดี
เออ มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นเฮาเฮ็ดเป็นเด้อมื้ออื่นเด้อ
เราต้อง เราต้องเห็ดพอเห็ดลำไป
จัดไป เออเอาลองมาดูเอาลองมาก่อนเนาะ
บ่
โอ้ย
เห็ดบ่ได้
บ่ได้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์ของการขายผักของเราวันนี้นะครับที่ตลาดหลักสองนะครับโดยมีเจ๊ใหญ่นะครับนี่เลยน้องเทพธิดาคนสวยครับแล้วก็มีน้องฝนคนงามน้องดวงปีคนเทนะครับ ซึ่งมาเลือกสินค้าของเราจะไปขายตลาดกระบูดในวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชม เข้ามาเป็นกำลังใจด้วยนะครับว่าเราจะขายได้มากหรือน้อยหรือเราจะมีกำไรมหาศาลครับคุณผู้ชมครับ มะกอกครับ นี่ครับของเราพร้อมแล้วเอายังพร้อมยังเอายัง ไปคิดเงินรายเงิน เจ๊ เซ็นไปเด้อ เงินทอนพี่น้องน้องเทพให้ทุนไปขายของ โดยมีพนักงานขายหน้าใหม่ครับ เดี๋ยวเซียวสิเปิดตลาดใหม่ครับกระบูด โอเคมาแรงเจอกันในน้องเทพเด้อ อย่าอยากหน้าซื่อๆนะ บ๊ายบายแม่เท่า รักนะจุ๊บจุ๊บ มันหมานเราอะ จวด
เอาเงินมาให้เจ้า
ไปเลยเด้อ
โดย
ป้า
โดยบ๊ายบายน้องเคย
โดยโดยโดย
น้องเคยคนกินมีแม่แม่ไปวะ ยอมเมื่อย
ไปไปตลาดทั้งคุณสงบพี่น้อง ทีมงานเอาไปป้าล่ะ นี่คือบรรยากาศตลาด หลักสองนะครับพี่น้อง ตลาดหลักสองช่วงแรงครับ ประมาณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบสามนาที ขายเครื่องขายของกันอย่างม่วนเลยครับ คนหลายครับช่วง ลัดออกมาทางตลาดทางฝั่งนี้ครับพี่น้อง น้องฝนคนงาม มาอีกแล้วน้องฝนยิ้มไปถ่าเลย โอ้ยมายามค่ำน้องฝนสบายดี
เจ้า
งามคือเก่าเนาะค่ำก็งาม
ขอบใจ
ค่ำก็งามเช้าก็งาม แลงก็งามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิมาเอาเครื่องไปขาย อยู่ตลาดกระบูดเดี๋ยวเด้อ ทีมงานเราเอาของไปเก็บอยู่รถอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อวานได้มาอยู่บ่
บ่แม่มา
แม่มา มื้ออื่นเด้มาบ่
มื้ออื่นก็บ่รู้บางเทื่อก็มา
บ่รู้ อ้าว คันบ่ได้มาไปไส
อยู่เรือน
อยู่เรือน
แม่นแหละ
ป๊าดสำบาย
เอาหยังบ่
ผู้จัดการใหญ่กับผู้จัดการน้อยครับ เอาหยังอีกงานนี้ มีหยังเป็นตาขายบ่
เอายัง
ฮะ บักบวบพอมีอยู่บ่
เนื้อบักอื้อเด้อ
ฮะ แม่บักอึ เอา บ่เอาบ่
เอา
เอาหยัง
เอาเฮ็ด
เอาเฮ็ดบ่
เออ
อันนี้มา
นี่
เฮ็ดน้ำค้านี่บ่
ลดให้สี่สิบก็ได้
แบบนี้บ่
ตัด
หรือว่าสิเอากะปูนี่ไปขาย ปูแดงพี่น้อง
ตัดติดแล้วมีดำมีกับ
กะปูแดงเป็นมัดเป็นมัดอยู่นี่ แม่ค้าคนงามข้อย คือสิเป็นตาอยาก
เป็นมัดเป็นมัดเป็นมัด
มื้อนี้เลขบ่ออกบ่มื้อนี้
บ่าวเตอบ่ออกจ้าบ่าวเตอ
บ่ออกเนาะมื้อนี้เนาะ
วันพรุ่งนี้ผู้มันสิออกแม่น
พรุ่งนี้บ่ โอ้ยมื้ออื่นลุ้นกันเรา
ลุ้นแหละมีในใจนี่แหละ กระปูน้อยเลย
นี่พี่น้อง ได้ละของขายเรา
มันตุ้ยนี่จ้ะ
อู้ เขียดแม่หนาวครับพี่น้อง อันนี้เขียดแม่หนาว นี่พี่น้องครับ เขียดแม่หนาวครับ อืม
ต่อให้อย่างสองพัน
ถุงเท่าใดบุนี่เขียดแม่หนาวนี่
ต่อให้ไปทางสองพัน
เป็นถุงเป็นถุงอยู่นี่ครับพี่น้อง เขียดแม่หนาวเพิ่น กะปูแดงก็ได้ขายแล้วครับ พอแต่ลุงปีเตอร์จับปั๊บได้ขายปุ๊บโลด
สองพันหนึ่งเนาะต่อ
คนมาซื้อก็งาม
คนบ่เคยต่อเขาเอาให้ได้
เจ้าก็กินเป็นบ่กะปูฮะ
เป็นตัวเนาะ
ป๊าดทิโธ่ กินกะปูผู้หรือกะปูแม่
กินตัวผู้แน่
มันจั่งแซ่บบ่แม่
ผู้สาวน่ะกินตัวผู้
ว้าย <laughs> ผู้เฒ่ากินตัวใดแม่
ผู้เฒ่าน่ะกินตัวอัน
ผู้เฒ่ากินตัวใด
ต่อเฮาอหลีบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ ไว้ขารถ
ไว้ค่ารถเราอะ อยู่ไสแม่
ค่าฝากรถ คนบ่เคยต่อก็ยังมาต่อเนาะ อยู่รักสาม
อืม หลักสาม โอ้ย พู้นน่ะ ผู้สาวกินกะปูเด้
เป็นลูกเขยบ่
นั่น ตกลงสิเอาหยัง
เอาเอาเฮ็ด
ฮะ
มาเจ้าเจ้า
อีหลีบ่
แม่นะบ่
ห่วย สร้างว่าแท้ เอาก็เอาติล่ะไป <laughs> เออ นี่ครับ บรรยากาศตลาดหลักสองเด้อครับเด้อ ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินหลายหลายครับ อืม โอ้ย มีแต่อาหารสดๆ คนขายก็สด อืม สดจนบ่ส่วงพู้นล่ะไป นี่แม่ค้ายิ้มเป้ยๆ พี่น้องเอ้ย พู้ ทางพู้ ก็มีแต่ผู้งามๆ พี่น้องเอ้ย เรากำลังเลือกเห็ดอยู่ครับพี่น้องครับ ยังบ่แล้วครับตลาดเรามื้อนี้ การค้าการขายของเรานะครับ ตลาดกะบูด ติดตามอยู่เด้อครับเด้อพี่น้อง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมครับ ติดตามกันเนี่ย ตลาดกะบูดนะครับ คลิปตลาดกะบูดมื้ออื่นนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับ เบิ่งคลิปตลาดกะบูดต่อเลยครับ
เอาที่กูซื้อขึ้นมาเลย
ตอนนี้กำลังเลือกเครื่องเลือกของไปขายครับพี่น้อง
จ้างเราค่อยกัน
อืม น้องดวงปีกับน้องฝนนะครับ เลือกเอาเครื่องไปขาย
ปลูกแบบตื่นขึ้นมาแล้วมันบ่อย่างงาม มันก็ของธรรมดาอยู่แล้ว มันปกติของแห้งขึ้นแม่มันบ่ใช่ของ
น้องฝน สิ สิรุดให้เฮาอยู่บ่
รุดแบบอันนั้นห้าสิบเลย
นี
เครื่องโลเลือกใหม่ก็ได้
่ นี่ เฮ้ย ห่วยลูกพี่ไวๆลูกพี่ โอ้ยยังขึ้นโดนเลยแม่ค้าข่อยนี่ เออ เอฟ ซี เป็นจั่งใดเฮา
ไล่ไล่ให้เช่าพัน
เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยกันเว้าดู คอมเมนต์มาดู แม่ค้าข่อยคือโดนขนาดเลย
มาซื้อเฉยเฮ้ย ซื้ออันนี้ไปขายต่อ
เอ้อเพิ่นรู้จักกันบ่นี่ฮะ
เอื้อยกับน้อง
เอื้อยกับน้อง อ่า อันนี้เอื้อยบ่เอื้อยไผ
เอื้อย เอื้อยเฮา
เอื้อยแท้ๆนี่
แม่น
อีหลีนี่บ่ เลาชื่อหยัง
เอ้ยหน่อย
เอื้อยน้อย เราไปกินข้าวเรือนเจ้าเมื่อกี้นี่
บ่
เออ เราซื้อปลาไปลาบไปก้อยพู้นใด แซ่บ นางฝนตึกปลาได้ตั้งหลายโต คนเจอฝนครับ
บ่ผิดหวังนะไปเฮือนเฮาค่ะ
เนาะบ่ผิดหวัง
อันนี้สามสิบเลย
เอ้เท่าใดเนี่ย
สามสิบ
คนเจอฝนครับพี่น้องครับ
เท่าใด
สามสิบ
น้องฝนคนงาม
เท่าใดสามสิบ
บอบอเลยสามสิบ
นี่ เบิ่งเอาโลดเด้อ แม่ค้าก็ซื้อฝน คนมาซื้อก็ซื้อฝนคือกันพี่น้องเอ้ย
สามสิบเนาะ
แม่อะอย่างบอ
อันนี้ก็คือเดียว
อันนี้เศร้าห้า
สองโลสอง
สี่สิบสี่
เอาให้มัน ให้มัน ให้มันฮอดห้าสิบ
เดี๋ยวเลย เอาไปฟังเลยส่วนอื่นแหล่ปัน
ไม่มันเอาไว้โดน
แหล่แล้วตายแล้วเบ้อ
สี่สามสี่สิบสอง
อยู่นำแม่ค้าดนๆเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่รักอยู่นำแม่ค้าดนๆเด้อ อยู่นำน้องฝนงามๆ โดนๆจึงจะได้เห็นเลาเทื่อหนึ่ง
เปียกับยิ้มตัว ลงทางนี้มันยัง
เลาไล่เงินอยู่จะไปนับสนเลา
แม่ก็ยิ้มเนี่ยละบ่เนาะบ่เตอถ่ายได้น่ะ
สองสี่
เรากำลังนับอยู่
กำลังนับอยู่อย่าลงอย่าลง
เราสิหลง
ใจเย็นๆใจเย็น
เราสิหลง
อย่าลงอย่าลง
สามโล
ห้าสิบบ่
หกสิบ
หกสิบบ่บัดนี้
ต้องสามโลละไอ้ที่ตื้อไหมไหม
เท่าใด
หกสิบ
เติม
เออ เอา
หกสิบจ้า
อ้อสมกับเป็น
โอ้อาหารสิบหดหกสิบ
สมกับเป็นแม่ค้าอีหลีเว้ยพี่น้องเอ้ย เอ้า มื้ออื่นเราสิเป็นจั่งใดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกันไปครับพี่น้อง ขอแหน่ ขอ ขอกำลังใจแหน่
ดูปีตายเหรอ
นี่ นี่คือบรรยากาศตลาดหลักสองครับ โดยมีสาวงาม <laughs> น้องน้ำฝนแล้วก็น้องดวงปี มาเป็นแม่ค้าจำเป็นล่ะครับงานนี้ สิเป็นจั่งใดครับ ให้กำลังใจกันได้คันว่าก็ได้พี่น้อง มื้ออื่นครับรู้เรื่อง สำหรับมื้อนี้ครับตลาดหลักสอง ลุงปีเตอร์นะครับ ครับพี่น้องครับ ลุงปีเตอร์แล้วก็น้องฝนนะครับ รวมถึงน้องดวงปีนะครับสิขออนุญาตลาในคลิปนี้ซะก่อนนะครับเด้อ คลิปเลาะตลาดหลักสองครับ เพื่อสิเอาของไปขายตลาดกะบูด สิออกมาแนว สิออกมาแนวใด สิเป็นแนวใด ช่วยเป็นกำลังใจให้ได้ครับ ได้กันว่าก็ได้ พยายามที่สุดแล้วครับคลิปนี้ เออ ก่อนสิเมื่อซื้อข้าวเปียกอีก เอ้า นะครับ จังพ้อกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับ มื้ออื่นนะครับจังใดก็ติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ อยู่ที่ตลาดกะบูด ไปพ้อกันครับพี่น้องปะโลงโปงเปงจ๊วด สวัสดีครับ เมื่อเมื่อเมื่อได้ของขายแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วพวกสองสาวเพิ่นไปไป